ไปแล้วพี่น้องเช็คซาวด์กันค่ะ เดี๋ยวใส่เกิบก่อน
บ่ได้อยู่ทั้งฟ้าก็แค่ผู้หญิงธรรมดาบ้านเฮาเส้นทางหมอลำชักนำทางก้าวรับบทเป็นดาวเด่นบนเวที
สิเป็นดาวจรัสฟ้า หรือสิหล่นจมธรณี สิมีบ่น้อวันพรุ่งนี้ ฝากไว้ที่ศรัทธาแฟน
และขอฟังเสียงแน่นๆยืนยันว่าแฟนๆยังเหนียวแน่น ยังคือเก่า และขอเสียงกรีดยาวๆขอเสียงกรีดนะจ้า อยู่ทรงดาวขึ้นสู่ฟ้า ศรัทธาเจ้าอย่าห่างใจ ฝากสาวหน้าคนนี้ไว้ ในใจอยู่นิรันดร์กาล จากนี้ไปนานแสนนาน ให้ฮักชาล เนื้อแฟน
ลงมาทำไมมิก
รับบทนางฟ้าเป็นที่ก้าวมาจากสาวชาวนี้ เป็นศิลปินทำมาหากินในยามราตรีสลัดผ้าถุงและนุ่งผ้าบางงามไว้แสงสี อยู่บนเวทีเต้นตามดนตรีอันเราใจ
ผิวแอบดูสวยยามแสงไฟช่วยเสริมสองราศี ถ้าเต้นคืนนี้ทำตามหน้าที่ให้ดูสดใส ตั้งใจร่ายรำให้คนติดตามมองแล้วสุขใจด้วยความยากใดก็สุขสู่ใจของไทยบ้าน ด้วยความยากใดก็สุขสู่ใจ ของไทยบ้าน
แท้จริงคือสาวตัวดำจำแจวปลาร้าให้คันแท้นาขึ้นเวทีสวมเป็นดาว ลงจากเวทีพวกนี้กองขึ้นผ้าเผาเป็นสาวบ้านเฮาให้กินให้น้องหา รับบทดาราสวมเสื้อผ้าราคาแพงแพงแพ้การแสดงเพียงชั่วราตรีคืนนี้ละนา
คืนนี้จบลงก็คงต้องไปใส่ชุดชาวนาสมกับฉายาที่คนเรียกว่าดาราคืนเดียวสมกับฉายาที่คนเรียกว่า นางฟ้า คืน
สาวตัวดำจำแจวปลาร้าไปคันแท้ ที่สมเป็นดาวลงจากเวทีพรุ่งนี้ก็คืนผ้าเผา สาวบ้านเฮาติดดินที่ท้องนา รับบทดาราและสวมเสื้อผ้าราคาแพงแพงแต่การแสดงเพียงชั่วราตรีคืนนี้ละนา
คืนนี้จบลงก็คงต้องไปใส่ชุดชาวนาสมกับฉายาที่คนเรียกว่าดาราคืนเดียวสมกับฉายาที่คนเรียกว่า นางฟ้า
ขอบคุณแดนเซอร์ค่ะเซตนี้ไปเอากระบะเหลืองนะคะเซตแดงไปเอากระบะเหลืองเลย นะ ไปเอากระบะเหลืองขอบคุณแดนเซอร์ค่ะแต่งตัวเลยค่ะลูกพ่อเอาหญิงค่ะเอาเลยค่ะ
แล้ววันนี้เขามีไลฟ์สด
เซตด้านหลังไปเอากระบะเหลืองเลยค่ะลูกค่ะ
ขอบคุณครับเสร็จสิ้น สำหรับรอบหนึ่งนะวันนี้หน้าที่ของอุ๋งอิงนะครับมา อย่างที่ยำน้องครับอุ๋งอิงออกไป เสียงแหบวันนี้นะครับวันนี้เสียงแหบเสียงไปน้ำผาชนะใดไปแล้ว นี่แม่นปะ ครับ อ่ะนะครับน้องอุ๋งอิงมาลูก ส่วนบนเวทีนะครับตอนนี้ผู้ให้การสนับสนุนครับกับสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับอยากผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออนวันนี้เรามา
พ่อดี เดี๋ยวไปบอกเพิ่นก่อนพี่น้องว่า
หาพี่น้องทัก
วันนี้
เกียนะครับเรามาเซตพิเศษนะครับวันนี้บริษัทมาเองกับสบู่สมุนไพรแท้นะครับวันนี้ก้อนละ
มาลัยเซอร์ไพรส์เอ๊ะ มาลัยเซอร์ไพรส์จะบอกหรือไม่บอกดี พอดีมีมาลัยเซอร์ไพรส์จากแม่ฮักสวิตเซอร์แลนด์
38-40 บาทถ้าซื้อตามท้องตลาดทั่วไปแต่วันนี้เรามาพิเศษนะครับก้อนละ
คนละ 1,500 บาทกับแม่ติ๋ม
ชุดนี้นะครับ3ก้อน
คันเซอร์ไพรส์เฮาก็ บ่ทันบอกแล้วเนาะพี่น้อง
3 ก้อนร้อยแถมก้อนน้อยน้ำเส้นนี้ปกติอยู่ที่ราคา170 บาทนะครับแต่วันนี้เรามาฝากท่านเพียง100 บาทเท่านั้น 3ก้อนเอาไปออกมาเป็นพนักงานของเราเดือนหาขออนุญาตเปิดไฟนิดนึง
จ้าเอแม่ เดี๋ยวไอ้ สิย่างไปเอาเงินในรถมาเฮ็ดมาลัย จากแม่ฮักสวิต
นะครับหลังจากพี่น้องสนจิตสนใจจะได้สบู่สมุนไพรอิงออน
แกเป็นคนร้อยเอ็ดนั่นแหละ
ขอบคุณแม่ฮักสวีทเนาะ
เปิดไฟหน้าที่พนักงานของเราด้านหลังนะครับกับผู้ให้การสนับสนุนกับเครื่องดื่มโสมโอที
เพิ่นโอนมาให้ แม่ติ๋ม 1,500 บอก
ดีโคมีซิงและแอล
จ้ะใช่
ให้ฮักแพง 1,500
คาทินวิตามิน
แมน
แม่ฮักสวีทเพิ่นโอนมา 3,000
ผสมสารสกัดจ
ค่ะ
เนาะขอบคุณหลายๆเด้อแม่ฮักสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
วันนี้ เราไม่
เดี๋ยวทำอะไรแล้วก็เดี๋ยว
เรานำมา
จ้ะเดี๋ยวแม่เฮ็ดมาไล่แล้วก็สิเอาไป
เอาไปให้ลูก
ให้กับพี่น้องทุกท่าน
ให้น้องเนาะ
เดี๋ยวจะ
อายุ
ให้ฮักแพง
ถ่ายคลิปนะ
18 ปี
ถ่ายคลิปด้วยไป
เดี๋ยวไปถ่ายคลิป
เดินไปที่บูธงานของเรา
เซอร์ไพรส์เอาไปเซอร์ไพรส์นาง
จ้ะเอาไปเซอร์ไพรส์นาง
นะครับแล้วรับเครื่องดื่มโซโกที
นางยังไม่รู้หรอก
ฟรีคนละหนึ่ง
บ้านหัวที่แรกว่าเออสิบอกหรือบ่บอกว่า
ไปพี่น้องครับยางไปญี่ปุ่นด้านหลังนะพี่น้องเด้อ
<laughs> เดี๋ยวเอาลองไว้เอาไปเซอร์ไพรส์
เอาไปเซอร์ไพรส์
เอาขออนุญาต
เดี๋ยว
ดีกว่า
มีเสียงนะครับให้อุ๋งอิงดื่มจักเพลง
ตอนน้องแต่งหน้านะเดี๋ยวจะให้แม่ติ๋มย่างเอาไป
นะครับวันนี้เดี๋ยวคณะกรรมการรอแล้ว
โอเคค่ะ
ส่วนด้านหน้าเวทีกับสบู่สมุนไพรอ่อนมาเบิ่งว่าหอมสมัยครับตอนนี้เป็นรุ่นทดลองใช้เป็น
มื้อนี้ น้องสามคนมื้อนี้ซอยกันแบบ
มื่อนี้ซอยกัน
ก้อนแจกได้พี่
สุดพลัง
เพราะว่
น้องเด้อใช้แล้ว
เลย
าเสียงบ่ค่อยแน่น
ติดอกติดใจ
เสีย
ไปเลย
เบิ่งเราว่าคือหอมดีแท้ใส่ลองเบิ่งกันนะ 3 ก้อนร้อยพี่น้องครับ3 ก้อนร้อย
งยังมาบ่เต็มบันไดกะ ดีร้องสามคนก็สิมีได้มีพลังซอยกัน
เซตนี้
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง FC เนาะ
170 เหลือ 100 บาทมีทั้งหมดอยู่
แม่ติ๋มกะ
50 ชุดเท่านั้นนะ
แม่ติ๋มกับทอง
จะทำ
ครับที่
เพลงอยู่
ดีต่อ
ใจได้ไป
คือกัน
ไป
นะ
ทองคือเจ้าของกันยากเพลงเจ้าของคือกัน
อุ้งอิงลองเพลงไปไปสีแจกสบู่สมุนไพรมา
ลำเพลินเจริญใจใช่ไหมของแม่
ลำเพลิน
หมอนอิง
เมื่อกี้
เจริญใจมัน
มาท่านหลอดเข้ามา
ขึ้นไปเช็คซาวด์แต่ว่า
ไปเช็ค
แจกสบู่สมุนไพร
ไม่ได้ขึ้นไปถ่าย
เดี๋ยวมื้ออื่นพุ่นละ
มาแล้วก็ขอเพลง
มื้ออื่นก็สิได้ละมื้ออื่นก็สิท่องเบิดมื้อ
ขาชนะใดใจดำเอาอีหลามาเล่นจนว่าเหย้าพี่น้องเอ้ยเหย้าเด็ก
ก็สิได้แบ่งทอนกันมองได้บ่ได้ก็ยุ้มซอยกันเอา
สามคน
สีไอสีไอ
สามคนสามพลัง
สามคนให้เป็นผู้หนึ่งเด้อ
หายใจ
จ้าสามคนเป็นผู้หนึ่ง
จับขีดจับอะไรก่อน
หัวจำบ่ดีคือเด็กน้อยเนาะ
จักไร
มัวแล้ว
เด็กว่าหนึ่งล้านวิว
แม่นบ่ล่ะ คันว่าประเภทความจำในสู่ฮักแพงบ่ได้เด้
หนึ่งวัน1 ล้านวิว
สู่ฮักแพงบ่ได้ฮักแพงทอ้งรอบสองรอบทั้งนั่งก็จำได้แล้ว
โอ อะ มาส่วนพ่อหลอดมาหมอนอิงมา
เดี๋ยวนางก็จะแก่เพลงนี้เหมือนกันนางว่ามวน
แจกที่นี่ พี่น้องกันว่าคือ
อัน
ลำเพลินเจริญใจ
หอมดีซื้อได้เด้อ
เพลงนี้เพิ่นก็อยากได้อยู่เพิ่นอยากทองเพิ่นอยาก
3ก้อนร้อย 3 ก้อนร้อย
เอาคันว่าได้นี่เลิศเลย ลำเพิ่นเจริญใจ
บ่เกิน3 มื้อเสียเลย
แต่สาวติ๋มแล้วยังว่าได้
เปิดในรถให้ฟังแล้วนางว่าอุ้ยเพลงนี้ม่วนแม่
แม่แม่หนูอยากได้เพลงนี้เพิ่นว่าเอาแม่ลูกก็เลยว่าจังซี่ คันได้นี่ประหารเลยเพลงนี้เลิศ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายคลิป ทั้งหลังเวทีทั้งหน้าเวทีเบิ่งถ้าหลังเวทีนี่จะเป็นแม่ติ๋มเป็นคนถ่ายเนาะ
แม่นค่ะ คันสมมุติว่าหน้าเวทีหรือว่าหลังเวทีโหลดบ่ได้ก็แสดงว่า
แต่หน้าเวทีเนี่ยจะเป็นหนูเป็นคนไปถ่าย โหลดมืออื่น
บ่มีคลื่นบ่ต้องสงสัยหยังคือบ่มีคลื่น ถ้ามีคลื่นก็คือต้องรอแบบคลิปธรรมชาติเวลาไปนั่นไปนี่กัน ตาม
ก็จะได้แบบเรียวๆ
แม่นแม่นจะได้ลงเลี้ยวเลี้ยวไปเลย
โอเคพี่น้อง
ขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ
ค่ะ